สวัสดีเช้าวันที่3นะครับ สวัสดีเช้าวันที่3นะ ตอนนี้เรา <coughs> อยู่กันที่ฮาโกเน่นะครับผมนะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะ นี่มันเป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:15 นะครับผมนะ อากาศที่นี่ตอนนี้เหลือประมาณ 5 องศานะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Morning นะ เช้านี้เรามา ภูเขาไฟฟูจิ เห็นไหมคะ
เห็นไหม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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เด่นเป็นสง่า มีพระจันทร์อยู่ข้างบนด้วย
นี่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 
วันนี้เห็นชัดเลยอะ
อืม
Open open ลมแรงมาก ลมแรงมาก หนาวมากกี่องศาคะ4 องศา
4 องศา อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนอรุณสวัสดิ์นะครับ
ไป
ดูไปใส่ข้างแม่ด้วยมายืนข้างกระเป๋าแม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเรียวกังที่พักเรานะครับผมนะ ถ่ายรู
หนึ่งสองท่านหันหน้าให้เห็นโอเค
ปที่พัก
หนึ่งสอง
อันนี้ก็ควรจะถ่ายอย่างเงี้ยให้ดูบรรยากาศไฟ ว่ามา
เดี๋ยวทำดีๆทำดีๆบูอย่าปิดหน้าดิ หนึ่งสอง
น้องน้องจะถ่ายกับแม่เหรอ
ยิ้มหวานเลยอ่ะ
จมูกแดง
ยิ้มหวานเลยลูก โอเค ครับผมเป็นไงบ้างคะเด็กๆเป็นไงบ้างนะ
น้ำออนเซ็นข้าง ห้องร้อนมากเลยครับ
ออนเซ็นสุกเลยนะถึงขนาดสุกเลย วันนี้โอเค เดี๋ยวแต่เช้าวันนี้นะ ลมก็ยังแรงอยู่นะครับผมเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันที่โรปเวย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันที่นั่นครับ บ๊ายบายครับ <laughs>
ขับรถออกจากที่พักนะครับ ย้อนกลับไปที่โรปเวย์เนาะปรากฏว่าเราก็ไม่มีดวงอีกเหมือนกันนะครับผมนะยังลมแรงอยู่นะครับ วันนี้สถานีโทเกนไดก็ยังปิดบริการอีก1วันนะครับผมเอ้าไม่เป็นไรนะครับผมนะ เราก็ต้องไปกันต่อนะครับผมนะเราก็มุ่งหน้าไปยังภูเขาไฟฟูจิกันต่อนะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับผมนะก็คือทะเลสาบเลคยามานากะนะครับเป็นหนึ่งทะเลสาบนะที่สวยงามนะที่อยู่ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิอ้าวระหว่างทางนะครับผมนี่มองเห็นภูเขาไฟฟูจิไกลๆด้วยนะ สวยงามมากเลย
ก็ต้องระวังรถหลังถ่ายได้ถ่ายไปก่อนอ่ะ
แล้วระหว่างข้างทางนะครับ ก็บังเอิญมาพบจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิเนาะอยู่บนยอดเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะมองเห็นภูเขาไฟฟูจิชัดเจนมากเลยนะ ก็จอดรถลงไปถ่ายรูปกันตามระเบียบนะครับผมขอเก็บภาพบรรยากาศประทับใจก่อนนะ
มื้อเช้านะครับ วันนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านอะไรเนี่ย โจนาธานนะเปล่า โจนาธาน restaurant นะครับผมนะ อยู่ที่เมือง โกเทนบะนะครับผมนะอยู่ที่เมืองโกเทนบะ ฝากท้องที่นี่มื้อเช้า หนูเอาน้ำอะไรอะคะ โกโก้เหรอโกโก้โกโก้ อ้าว อาหารมาแล้วนะอาหาร มาแล้วเจ้าของโต๊ะอยู่ไหน เจ้าของโต๊ะอยู่ที่ไหนอาหารมาแล้ว เจ้าของโต๊ะเข้าโต๊ะไม่ได้
เขาเสิร์ฟ
มันจะมีไม้มันจะมีแขนยกเสิร์ฟด้วยเหรอ เขาเอามาให้ก็พอแล้วไหม มาค่ะมาค่ะ เลือกน้ำเลือกอาหารไปลูก
สำหรับร้านนี้นะครับผมนะ เครื่องดื่มก็กดได้ตามสบายเลยนะ จะชากาแฟน้ำอัดลมฟรีหมดทุกอย่างนะครับ
ระวังลูกระวังรถชนลูกเดี๋ยว <laughs> รถอาหารหนูมาแล้วค่ะรถอาหารหนูมาแล้ว
ได้ดีไหม
หมูอาหารมาแล้วของใคร ระวังรถชนนะหนูอ่ะ ระวังรถชน
เออย่ามกินเก่งจังเลย
ชอบกินทุกอย่างเลย
ไม่อะกูรู้แล้วว่ามีแววเหลือ แล้วก็จะได้ลุมประนามมึงสมที่คิด
แต่ดูโต๊ะนี้ดูท่าทางของเหลือกินไม่หมด กินกันเยอะไปหมดตอนโต๊ะ มื้อเช้าจัดเต็ม
มันคืออะไรวะกินกับผักเนี่ยนะ
หมูสลอ
โอ้ย
ว่ามันทำซื้อ
ไม่ใช่สายเธอแน่
เต็มที่เลยพี่
มันดีมันดี
ไม่อะ
แต่เอาผักออกได้ไหม <laughs> มันดีมันดี
กินอิ่มกันแล้วนะครับ ก็เดินทางกันต่อนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ทะเลสาบยามานากะกันเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปจุดชมวิวของทะเลสาบยามานากะกันนะครับ
นะครับ ตอนนี้เรามาแวะกันที่จุดถ่ายรูป ที่ ริมทะเลสาบยามานากาโกะกันนะครับผมนะ background ด้านหลังก็จะเป็น
ยามานากาโกะ
ภูเขาไฟฟูจินะครับผม background เป็นภูเขาไฟฟูจิ ทะเลสาบยามานากาโกะก็เป็นหนึ่งในทะเลสาบทั้ง 5 นะรอบภูเขาไฟฟูจินะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพยอดฮิตนะ นี่เลยจุดถ่ายภาพยอดฮิต คู่กับทั้งทะเลสาบ แล้วก็ได้ ฟูจิไปด้วย ยาย่าลูก ยาย่าค่ะ คุณแม่เรียกแล้วลูก อ้าวอ้าวออกกำลังกายอยู่กำลังหนาวหนาวหนาว warm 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 นะครับ นี่นะ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่พวกเราทุกคนเนาะได้มาเห็นภูเขาไฟฟูจิกับตาตัวเองนะครับ ได้เห็นกันแบบใกล้ๆไม่มีเมฆมาบังเลยนะครับผมนะ ประทับใจจริงๆนะครับสำหรับเลคยามานากาโกะแห่งนี้นะครับ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับ ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านน้ำใสแล้วนะมานี่นะเป็นอะไรดังโงะดังโงะนะ ใช่ปะเพื่อนเขาเรียกดังโงะ มีที่ให้นั่งกินตรงนี้นะ น้ำใสนะ หมู่บ้านน้ำใสของคนไทยนะ คนไทยตั้งชื่อให้ว่าหมู่บ้านน้ำใสนะ
ใสจริงไหม
ใสจริงไหมก็ต้องไปดูกันนะ โอ้ ตรงนั้นน่าจะเป็นบ่อที่เขาไปโยนเหรียญกันนะฮะ เป็นบ่อที่เขาไปโยนเหรียญนะ น่าจะเรื่องนี้วิธีการโยนนี่น่าจะมาจากคนไทยเริ่มหรือเปล่าไม่รู้ โอ้น้ำใสจริงๆนะ น้ำใสสุดๆ
ขนาดนั้น
ฮะ ไหน
วงกลมโยนเหรียญอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
โยนเหรียญน่ะเขาทำอะไรกันเดี๋ยวต้องไปดูนะต่อคิวอยู่คิวยาวมากนะตรงนั้นนะครับ คิวยาวมาก
คิวกล่องน้ำพุไม่ไง
อ๋อไปกรอกน้ำนะไปกรอกน้ำพุ
กล่องน้ำใส
กรอกน้ำที่มาจากเพราะว่าน้ำเนี่ยเขาไหลเป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้วก็ไหลมานะลอดใต้พื้นมา
นั่นไงเหรียญ
จากภูเขาไฟฟูจิ ก็เหมือนน้ำมนต์ไหมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไหม
โอ้โหใสจริงเนาะ
ยังไง อุ้ยหน้าเปิ้ลใสกว่าอีก
จริงดิ
หน้าเปิ้ลใสกว่าน้ำ หมดไปหลายหมื่นหลายแสนแล้วนะ
ค่ะ
หน้า
อะไรคะคุณสิวัฒน์ไม่ได้ให้เงินไปทำอะไรเลยนะคะนี่ original มากค่ะ
อะ ค่าเครื่องสำอางค่าเครื่องสำอางนะก็เลยออกมาใสกว่าน้ำอีกนะครับผมนะหน้าใสกว่า ด้านหลังคือภูเขาไฟฟูจินะครับผมเป็นไงบ้าง น้ำใสไหมน้ำใสไหม เห็นน้ำยังไปดูน้ำใสใสกัน อันในมือคุณถือเนี่ยที่นี่เขาไม่เดินกินนะครับผมเขาจะยืนกินเป็นที่เป็นทางนะครับ
คนไทยครับ
ผมคนไทยทำเสียอีกแล้ว ทำเสียคนไทยอีกแล้ว หมู่บ้านน้ำใส อะไรคะลูกเนี่ยในคนนี้ดู
เราต่อคิวกันกองน้ำ
กรองน้ำทำไม
น้ำใสไง
เอากลับไปผสมน้ำที่บ้านนะ ในแท้งอ่ะ
มันเป็นน้ำจากหิมะ
มันเป็น ย่าวิ่งเข้าไปเติมลูกอ้าว
ผมคุณเหรอเนี่ย น่าทำผมหน่อยแล้วเนี่ย
เอา
เอาเมื่อกี้
มันรู้อะไรตอนจะเย็นอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคุณจำไม่ได้เหรอ
อยู่นี่แล้วไปไหน
ตื่นมาอาบน้ำหรือยังอะเราวันนี้มาน่ะ
ยัง
คนนั้นยังไม่อาบน้ำ
เขาบอกว่าไม่ต้องคิดเขาได้ไหมเพราะเขาไม่
ไม่ต้องเสียค่าภาษีอาบน้ำใช่ป่ะผมไม่ได้ใช้อ่ะ คุณหมูไม่ได้ใช้นะเสียฟรีเลย soft cream ไหมวันนี้ได้กิน soft cream หรือยัง
ยัง
soft cream ไหม เฮ้ย ชิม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  เป็นไง
ชื่นมาก
<laughs> โอเค ซื้ออะไรคะลูก soft cream ไหม soft cream ป้าเปิ้ลชิมแล้วอร่อยดีนะลูก นี่ข้างหลังนี่ไงมิ้น ไอติมเพียบเลย
ใช่คากระป๋องอีกแล้วเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ตอนนี้
เยลลี่หรือองุ่นจริง
มันคืออะไรฮะ
องุ่นจริงหรือเยลลี่
องุ่นว่ะพี่
กูว่ามันเป็นเจลลี่นะเว้ย
เนี่ย
องุ่นรสเยลลี่น่ะ
องุ่นนี่ เออว่ะสีมันเหมือนเยลลี่นะลูกไม่ใช่องุ่น
มันเป็นเยลลี่ องุ่นนิ่มอย่างนี้ไม่มีหรอกผิวมันต้องกรอบอันนี้มันเป็นมันถ้าองุ่นสดมันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยไอ้ชัยมัสกัตที่อยู่ตรงนั้นนะลูกอันนี้มันเป็น
เออ เยลลี่ลูก เฮ้ยตรงไหน
นี่ไงมึงเดินเลยตรงนั้นเนี่ยตะกร้าขาวๆนั่นไง
ไม่ใช่ ของเปิ้ล
ฮะอ๋อนี่ไงอยู่นี่ชัยมัสไอ้นี่นี่เขาครีมอยู่นี่
เอา
คุณอะยังไงอะ ทำไมหมดเร็วจังอะผมยังไม่ได้กินเลย ได้กินไปคำเดียวอะไรวะ
อร่อย แล้ววันนี้เรานอนเป็นไอ้นี่โฮสเทลอ่ะเราควรมีปลาหมึกมีอะไรกินไหมน่ากินนะปลาหมึก
ทำไม ปลาหมึก ซื้อไปไม่เคยหมดเลยนะครับผมนะ ปลาหมึกห่อหนึ่งที่ตอนนู้นที่ฮอกไกโดก็อยู่มา3 ปีลากินนะครับ สุดท้ายแล้วให้ลากิน ไม่ใช่ไปไหว้ไม่ใช่ไปไหว้แล้วลาของมากินนะลาขึ้นนะ
อันนี้ทำแน่นอนอันนี้
ซื้อให้ลาขึ้นกินนะ คุณเปิ้ล
คืออันไม่อันนอน
การละลายซับมาก ผมว่าซื้อปลาหมึกยังได้กินนะสาหร่ายคุณไม่ได้กิน
ขอมาทำน้ำซุปที่บ้านนะอ้าวปลาหมึก เอาไหนสรุป
คุณอยากกินอันไหนก็ซื้ออันนั้น
ไม่ นี่อะไรคากันคา โคกราเน่คืออะไร คือตัวเล็ก
ชื่อสายพันธุ์เขาละมั้ง
ไม่ใช่อันนี้ซอฟคือนุ่ม อันนี้ผสมวาซาบิคากราเน่คืออะไร
เออ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้กัน อะไรนี่ไหม
เลือกไปอันนึงติดไม้ติดมือไปซื้อไปกินคืนนี้กับแก้ม
แล้วเอานุ่มดีกว่านุ่ม
อ๋อ
มา
จบ จ่ายเงินจบ
โอ้
อะไรครับ ทำไมไม่ดูป้ายก่อนแล้วค่อยซื้อล่ะครับเวลาซื้อเสร็จแล้วค่อยมาดู
ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันมีสองอัน
ฮะ อะไรนะ อ๋อ
สตรอเบอรี่ก็มี
นี่อีกแล้วนะโอเค ร้านนี้ขวัญใจนะครับขวัญใจ เป็นขนมนะ
ไม่เอา
เนี่ยเจอทีเด็ดนะทีเด็ด เป็นนกกระเรียนนะเป็นต้มหูนะครับต้มหูนกกระเรียนนะไหนไหนลองแนบหูแนบหูแนบหู นี่นี่นี่ มีหลายสีด้วย มีหลายสีด้วยแหละ
เก๋ไก๋
ตรงนี้ก็เป็นมุมของฝากเก๋ๆนะ นี่อะไรนี่อะไรนี่ก็ต้มหูเหมือนกันนะ
นี่ไม่เท่าไหร่
ต้มหูเหมือนกันนะ อ๋อ ดื่มแล้วเป็นไง
มันคือพวกถั่วหรืออะไรวะพี่
ของดองของอะไรไม่รู้ไม่ค่อย work หรอก แต่กินไปแล้วนะ แต่รู้สึกไม่ work
ต้นปลาหมึกไหม
ไม่ชอบ นะลองเอา ลองน้ำเย็นเหรอ ครับ นี่น้ำจากหัวมังกรนะ โอเค เหรอโอเค กินได้กินได้กินได้ชิมหน่อย ชิมหน่อย ลองในมือมา ชิมหน่อย
ไม่มีรสอะไรเลย
ไม่มีใครเขากินกันนะ คุณเป็นคนแรกที่กิน
จะท้องเสียเปล่าเนี่ย
อุ้ยนี่ปลาหมึกตรงกลางซอยหรือเปล่าหรือปลาหมึกแถวนี้
พี่อู๋ไปซื้อ
เมื่อกี้ที่เล็งๆอยู่นี่คือตัวกลางซอยหรือเปล่าเนี่ยเปิ้ล อยากรู้อยู่ว่าจะอร่อยไหม
นุ่มไหมนุ่มไหมคะ
ไม่ถึงกับนุ่มแต่ว่า
เหนียว
ไม่เหนียวเลย
ไม่สุกแถวประเทศไทยเรียกว่าไม่สุก
Thank you. Perfect.
Thank you. โอเค รสไข่ซอสหรือเปล่า ขวดนั้นเขามีนะ
เนื้อย่างหมดแล้ว
<laughs> ไม่ทัน นั่นไงเขายังปิ้งอยู่นั่นไงนี่ไงเขาอยู่ในนี้นั่นไง
เอากี่อันดีสามไม้
เขายังได้อยู่นะ เขายังมีอยู่
ซื้อให้ลูกเลยดีกว่า
เป็นชุดสุดท้ายก่อนขึ้นรถแล้วนะ <laughs> ต้องซื้อนะ เป็นยังไง
ต้องลอง
เกือบไม่ได้ราดซอสแล้ว
อร่อย
ฮะ
อร่อยนะ
เออ เออ ไหนขอกินบ้าง ร้อนป่ะ
ไม่หรอกกำลังดี
อืม
อร่อยอะ
อืม
ดีไหม
ผมว่าแป้งมันน่าจะกรอบกว่านี้หน่อยนึง
อร่อย
อืม นี่ก็เนื้อนะสายเนื้อ
พ่อสั่งให้แล้ว
อ่าอืม
พ่อสั่งให้สามไม้
เอ้าเดี๋ยวเราหลบแดดหน่อย
ชิ้นยังเยอะ
นี่นะเนื้อเมื่อกี้นะตอนนี้มาอยู่ในมือแล้วเป็นไงเป็นไง
พ่อกินคำนะ
อืม
อร่อยครับ
เหรอ
เนื้อนุ่มถึงความแบบญี่ปุ่นอ่ะ
เฮ้ย
หืม เปรี้ยว
อ่ะลองอ่ะป้าลองอ่ะ
อย่าโกหกนะเว้ย อย่าโกหกรีวิวนะ
อ่ะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งลอง
อื มอืม
กัดได้เลยเปิ้ลมือเลอะเปล่า
อืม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  อืม
ลูกหายเนี่ย
ที่ร้านอะไรนะครับบีฟ
อืม
สกินเวอร์
เอา อันนี้ก็ นี่นักกิน นักชิม บรรยายด้วยดิ
อร่อยครับ
เหรอ
ต้องลองนะ ร้านญี่ปุ่นต้องลอง
แต่ผมว่ามันน้อยไปหน่อยเนาะ
อืม
มันเป็นส่วนของเนื้อเยอะกว่ามันแล้วก็ มีความเหนียวนิดนึงอ่ะ แต่เคี้ยวได้เคี้ยวได้
นี่นะคะสมาธิ ในรถเราก็จะกว้างขวางมากเลย ทุกคนสามารถนั่งนี่มากันทั้งหมด 11 คนนะคะ 11 คนสมาชิกยืดขาได้รถตู้ที่นี่ดีมากกว้างขวางสบายสบาย มีพื้นที่ใส่กระเป๋าได้ตั้งหลายใบค่ะทุกคนใส่กระเป๋าเดินทางมาได้หนึ่งคนละใบเลย
เสร็จจากหมู่บ้านน้ำใสนะครับ เราก็จะไปต่อเนาะที่ที่เราจะไปต่อก็คือ ภูเขาไฟฟูจิชั้น 5 เลยนะ เราจะขึ้นภูเขาไฟเลย ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดเท่าที่รถจะขับขึ้นมาได้แล้วนะ ที่เขาเรียกกันว่าสถานีฟูจิชั้น 5 นะครับผมนะ หลังจากนี้นะ ไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้แล้วนะครับผมนะ ต้องเดินอย่างเดียวนะครับ
เอาทีนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิ ได้แบบใกล้ๆเลยนะ ข้างบนภูเขามีหิมะแล้วนะเมื่อกี้ขับรถขึ้นมาก็เจอหิมะบ้างนะครับผมวันนี้ อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะ ประมาณ1 องศานะเมื่อกี้ นะสถานีฟูจิชั้น 5 นะ เสียงอาจจะหอบๆนิดนึงเพราะเดินขึ้นเขานะครับอันนั้นก็คือยอดฟูจินะเห็นใกล้ๆเมื่อวานเราเห็นแต่ไกลๆนะ วันนี้เราขึ้นมาบนภูเขาเขาเลยนะ
สิวะ
โอ้ตรงนี้ก็จะมีเสาโทริอินะครับโอ้ทีนี้หันหลังไปนี่เห็นยอดเต็มๆเลยนะ เห็นยอดฟูจิอีกนะครับ นี่ <laughs> นี่ นี่ ตอนนี้เราก็หลบ ความหนาวด้านนอกเข้ามาด้านในครับ <laughs> ไม่ไหวนะ นะข้างในก็มีร้านกาแฟเดี๋ยว สั่งกาแฟไม่ได้จะกินหรอกนะจะเอามาจับ เพราะว่ามือแข็งหมดแล้ว <laughs> อยากจะเอามาจับแก้หนาวนะเนี่ยครับจุดประสงค์ของการซื้อกาแฟบนนี้นะฮะเพราะว่ามือแข็งหมดแล้วนะ มือแข็งนี่ก็ของที่ระลึกนะครับผมนะก็จะเป็นนี่เลย นะ อุ้ยคิดแคทกล่องเป็นรูปฟูจิอ่ะ โอ้ดูดีคนนะตอนนี้มากันแล้ว นี่ก็ชามฟูจิ ชามฟูจิ นี่ อะไรอะไรก็ฟูจิอันนี้อะไร
คืนนี้กินยังไงอะพี่
คืนนี้กินเทมปุระ
อ๋อ
เทมปุระที่แบบ
เทมปุระร้านดังอย่างที่บอก
ต่อคิวยาว
แล้วเราจองไว้แล้วหรือว่า
ไม่จองเดี๋ยวกะขับรถไปจองนอนที่นั่น
เรานอนที่นั่นไงเราก็ เขากลับกันเราได้กิน
โอเค
ส่วนใหญ่คนก็ไม่ค้างนะ
เอาจริงเหรอ มันไม่มีอะไร
อุณหภูมิเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะแต่นี่นะ ทุกคนก็ เดินมาด้วยความหนาว อ้ายอุณหภูมิโอเคไหม แต่บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมนะ
ขาดอย่างเดียวขาดหิมะ
อยู่บนยอดเขานั่นแหละเดินไปเก็บเอานะครับผมนะอยากได้เดินขึ้นไปเก็บเอานะครับ อยู่ข้างบนนั้นนะ นี่ก็อีกบ้านหนึ่งมาแล้วนะ เก็บบรรยากาศกลับไปให้เต็มที่ เก็บบรรยากาศกลับไปให้เต็มที่นะ
เดี๋ยวดูคลิปใน TikTok ที่เฉยจาก
เราอยู่ที่คาวากุจิโกะนะครับกำลังเดินไปร้านเทมปุระนะนี่ระหว่างข้างทาง โอ้ มีร้านปิ้งย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง นะครับอ่ะ ไปกันต่อก่อนนะ
ของเล่นที่คริสต์มาสเมื่อก่อน
ตอนนี้ก็ ลูกทีมกำลังหิวโหยมากจะกินโมเดลแทนแล้วนะตอนนี้
ได้กินได้หมด
รอคิว ชั่วโมงกว่านะครับผมร้านนี้นะ ผมมาเลย โอ้นี่นะครับ นี่นะ ฟูเซตฟูจิซังเซตฟูจิซังของเรา โอ้
โอ้
โอ้โหเนียนครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยจริงครับอร่อยหรือหิวก็ไม่รู้รอชั่วโมงกว่า หิว
คุณเปิ้ลอร่อยไหมครับ
ครับ
สุดยอด
ตะเกียบไม่ใช้แล้วใช้ช้อนแล้วครับ
นั่งลูกนั่ง
อร่อย
อร่อยมาก
นั่งดี
สมค่าคุ้มค่าคุ้มค่าการรอคอย
มีรส
เทียบกับที่นู่นที่เราเคยไปกิน
โอเค
อันนั้นกรอบ อย่าไปถ่ายหน้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ถ่ายหน้าถ่ายนี่โอ้
วันนี้ก็ทีนะ
โอ้ อันนี้อะไรเซต
เราเนี่ยอะไรอยากกินผัก
เซตมังสวิรัติเทมปุระหรือไงเนี่ยครอบครัวนี้ มังสวิรัติเทมปุระ
Yeah, steak.
And tender.
นะฮะ
And more.
เดินเอาดิค่ะ
เออเอาตักให้หน่อย
กินเลย
นี่ของแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ของการตักของฉันไม่
อ๋อใช่
ของฉันยังมองไม่ออกเลยว่าฉันสั่งรูปอะไร
อันนี้ combine กับสเต็ก
นี่คือสเต็กอะไรอ่ะ สเต็กปลาหรือเนื้อสเต็กเนื้อเหรอโอ้มีสเต็กเนื้อด้วย
เนื้อใส่
ตอนนี้ภูเขาไฟฟูจิเราเหลือครึ่งลูกแล้ว
นี่คืออะไรทิ้งกระดูก
นี่ไงทิ้งเปลือกถั่ว
โอ้นี่นะไก่ทอด
ไก่
เฮ้ยดูเหมือนนารูโตะว่ะ มองไม่เหมือนไก่นารูโตะที่ไอโอตารุเลยอ่ะ ไก่ทอดนารูโตะที่โอตารุอ่ะ
ดีไม่มีราเมงกัน
นี่เติมรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กุ้งเนี่ย
รอบสองค่ะ
ฮะครอบครัวเนี้ย
รอบสอง
ฮะกุ้งรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอบหนึ่ง
ฮะ
รอบที่สองเอง
ฮะ ผมมองอยู่นะ ผมดูอยู่นะ เดี๋ยวเชฟก็มายกมายกมาเนี่ยฮะ บ้านนี้เนี่ย อะไรกัน กู๊ดล่ะลูก เอ้า กินหมี่นี่เหรอ
เด็กชายมีโย
วันนั้น ลุงก็เพิ่งกินอ้าวหนูกู๊ดไม่กินพวกเทมปุระเหรอลูก
กินไปตัวเดียว
อ๋อ
พูดกับ พูดลุงวะเอาเขาหน่อยครับบางสามตัวครับลุงวะ
อ่ะแก้ตัวใหม่โอเค ไม่เป็นไรป่ะ เอ้า คนนี้ก็มีหมี่เหมือนกัน แต่คนนี้กินหมี่หมดด้วยอ่ะ ไม่เหมือนพี่เลย พี่กินหมี่ไม่หมด ว้ายมาอีกแล้ว รู้นะรู้ทันไม่ได้หรอก ไม่ทัน ลุงรู้แล้ว
กินกันจนอิ่มเรียบร้อยนะครับผมนะ เราก็เดินกลับโรงแรมกันนะครับ ไปพักผ่อนเนาะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ